อากันดีๆน่องรับพูดได้ละเอาเปนจะแนวจะบทีไปบนั่งา้งาเนาะไปแซบบ่มจากบ่มก่อนนั้นละมนยนี่มันแหวีอย่งแสบบะมเออว่างหันเลยนั่นห้าวางเลยค่ะพิ่ามาแล้ววอเตอร์เร็วร้อนนะเดี๋ยวกขอซอสมันเคยให้ซอสกินด้

ใช่

đâu <laughs> everybody Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những Khoan khoan dẫn